สวัสดีครับ Palapol นะครับ จีแรกที่เข้ามา Genie Records นะครับแล้วก็ต้องนึกถึงตลอดเวลานั่นคือความสัมพันธ์ระหว่างผมกับพี่อุ๋ยแล้วกันนะครับพี่อุ๋ยเนี่ยก็เป็นคนที่ดูแล Palapol มาตลอดตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาพี่อุ๋ยเป็นคนที่ดูแลเรื่องทั้งกินอยู่นอนหลับยังไงจะทำอะไรทุกอย่างพี่อุ๋ยจัดการให้หมด ดูแลถึงขั้นเรื่องการเงินทั้งหมดที่จะเข้าออกถึง Palapol ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังดูแลอยู่นะครับซึ่งแบบว่าทำให้ นึกถึงพี่อุ๋ยได้ตลอดเวลาว่าพอนึกถึงจินนี่ปุ๊บก็จะนึกถึงพี่อุ๋ยคนนี้นะครับ เข้ามาอยู่จินนี่นี่ปีนี้ก็13 ปีแล้วนะครับเป็นค่ายเพลงที่ทำเพลงแบบอิสระแล้วก็ทำให้คนฟังได้ฟังเพลงที่เราต้องการทำจริงๆอะไรอย่างนี้นะครับปีแรกเนี่ยเข้ามาเป็นศิลปินฝึกหัดก่อนที่ Genie Records นะครับซึ่งเข้ามาแล้วก็พี่นิกก็ให้ความรักความอบอุ่นซึ่งให้เราก็ได้ทำงานในจินนี่ด้วยตอนนั้นไม่ได้เล่นดนตรีประจำแล้วเนี่ยก็ไม่มีเงินเดือนพี่นิกก็ให้ทำงานที่จินนี่ไปด้วย แบบสอนร้องเพลงน้องๆที่เข้ามาอาราติสอะไรเงี้ยนะครับซึ่งตอนนั้นก็ได้ความรักความอุ่นสนิทกับค่ายมากๆนะครับก็ทีมงานทุกคนน่ารักมาก
กอดหน่อยได้ไหม ด้วยคำว่าคิดถึง อยากฟังอีกสักครั้ง
คอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยเป็นอะไรที่พิเศษมากความตื่นเต้นมันจะเกิดขึ้นตรงที่ว่า กับน้องๆศิลปินแล้วก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งพี่ปัง <laughs> ซึ่งน้องๆเนี่ยเป็นวัยรุ่นทั้งหมดเลย ก็มาถึงตรงนี้มันเหมือนเราตื่นเต้นว่าจะเล่นคอนเสิร์ตกับน้องๆวัยรุ่น ซึ่งคนดูก็จะวัยรุ่นส่วนใหญ่ <laughs> คิดว่าน่าจะมีความพิเศษอย่างมากเพราะว่า14ศิลปิน14วงน่าจะเป็นอะไรที่พิเศษมากแล้วก็ทำให้เราได้ร้องเพลงร่วมกับน้องๆ ที่ มีความแปลกใหม่ในเรื่องของดนตรีด้วย
ใจ ไม่นานจะมา เห็นหน้าไกล
งานนี้เนี่ยอยากจะมุ่งไปที่ Paradox นะครับซึ่งเป็นวงที่ร่วมกันมาตั้งแต่ Intro 2000 ทำห้องอัดก็อยู่ด้วยกันมาตลอดแล้วก็มีช่วงหนึ่งมือกีตาร์วง Paradox เนี่ยก็มาเล่น backup ให้น้องบิ๊กนะครับแล้วก็วงนี้เป็นนักดนตรีที่ มีความสุขตอนแรกคือ นึกถึงวง Paradox นี่คือต้องนึกถึงความเป็นสีสันของน้องสองมือเบสแล้วก็สีสันของบทเพลงทั้งหมดพอมาฟังเพลงหลายๆเพลงของเขาเนี่ยอย่างเพลงดาวเพลงอะไรพวกนี้ทำให้เรารู้สึกว่ามันก็มีเพลงที่ smooth ทำให้เรารู้สึกมีความสุขกับเขาได้เหมือนกัน ไม่ใช่เฉพาะแรงอย่างเดียวเพราะตรงนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าน่าเป็นวงที่น่าสนใจในคอนเสิร์ตครั้งนี้
อาจจะมีเพราะ แต่ชีวิตก็ยังวุ่นวาย ยังไม่พอดี
บันทึกไว้ในปฏิทินเลยนะครับว่าวันที่ 10 เมษายนนี้นะครับคือวันจ่ายนะครับที่ลานหน้าพารากอนซีนีเพล็กซ์ชั้น 5 นะครับแล้วก็ใครที่จ่ายตอนนี้ 800 บาท รับบัตร Genie Fest มูลค่า 1,600 บาทไปเลยนะครับพร้อมของที่ระร็อกนะครับ มาเร็วๆนะฮะ 1,000 คนแรกจะได้ถ่ายรูปหมู่กับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็บันทึกไว้ในปฏิทินเลยนะครับวันที่ 10 พฤษภาคมนี้คือวันเที่ยวนะครับที่ริมทะเลสาบเมืองทองธานีนะฮะ Genie Fest 16 ปีแห่งความร็อกครั้งเดียวในชีวิตนะครับ
ใจแล้วแค่มีเธอกับฉัน รักกันตลอดไป ด้วยใจที่หวังดี